ตามมาด้วยดรัมเมเยอร์ครับ โอ้นักมวยสั่งมาพิเศษนะนี่แชมป์อดีตแชมป์นะครับหรือแชมป์ตอนนี้ก็ยังเป็นแชมป์อยู่
ทั้งมวยหมู่ห้านะลิ้นห้อยแล้วนะคะ
โอ้ ลิ้นห้อย <laughs> เออไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่าฟิตมาดี
เรามาเล่นกีฬาดีกว่านะคะเมาอย่าขับนะให้มาเล่นกีฬาเดี๋ยวถูกจับคุมประพฤติ
ตามด้วยป้ายทรงพระเจริญครับ
ห่างๆหน่อยนะคะตรงนี้ห่างๆหน่อยนะคะ ยืนก่อนค่ะยืนก่อนยืนก่อนค่ะ อ้าวเดินต่อเลยค่ะสวยงามมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ แต่คนสวยๆเลยนักกีฬาอย่าลืมกองเชียร์นะคะมีรางวัลกองเชียร์ด้วยนะคะ วันนี้ลุงตุ๋ยให้เต็มที่นะคะรางวัลกองเชียร์เดี๋ยวจะมีกรรมการไปให้คะแนนนะคะ ห่างหน่อยค่ะตรงนี้ ค่ะ อ้าวนี่เห็นไหมคนถือป้ายเหลืองนี่สุดยอดเลยนี่
โอ้เขียนได้สวยมากครับกีฬาประเพณีสี่หมู่บ้าน
อ่า หมู่สิบสี่ยกป้ายขึ้นสูงสูง
อ้าวหมู่ หมู่สิบสี่ครับ
อ่า
หมู่ที่สามตามมา
โมโหได้ว่าเป็นหมู่กันนี่
โอ้ครับดัมเบเยอร์
มีแต่รุ่นย่ายทั้งนั้นนะเนี่ย
ใส่สีแดงเลยครับวันนี้ปีนี้
สวยมากเลยนะคะ
สวยงามครับ
มีผ้าป่าด้วยต้องใส่ให้โรงเรียน
โอ้ ใครโรงเรียนเงี้ยเลย
อ
อ่านไว้ก่อนเลย
<laughs> ขอก่อนเลยแหละ ทำมาอีกนะคะอย่าลืมผ้าป่าปีหน้าเอากองใหญ่กว่านี้หน่อยให้โรงเรียนเพราะกำลังนายกบอกว่าจะพาพัฒนางั้นทุกคนต้องเสียสละเพื่อโรงเรียนของเรานะคะ
โอ้ครับ ดูที่ธงธงชาติสวยงามครับ
ธงชาติประมาณธงศาสตร์ธงชาติ <laughs> อ้าว
โอ้ครับ
พวกพวกพวกเราทุกคนนะคะ มีพลังมากมายเพราะเรามีความสามัคคีอ่าหมู่สิบเอ็ดเห็นไหมคะสวยงามมากเลย
ใช่ครับหมู่สวยงามไปอีกแบบนึงครับ
แอวอ่อนอ่อน <laughs> ลูกสาวผู้ใดเนาะจ้องไว้ก่อนเด้อนี่เออเบิ่งยางแอวอ่อนงามงามนวดนาดนวดนาดเบิ่งเอาล่ะเอ้ย
หวานเนี่ยหวาน
เออ สวยมากเลยนะคะสวยมาก
โอ้สวยงามครับ
อ่า
ดัมเบเยอร์ ฉบับกระเป๋าก็มีครับฉบับเล็ก
สวยมาก อ่าปรบมือให้หมู่สิบเอ็ดด้วยค่ะ
อ้าวหมู่สิบเอ็ดครับ เป็นหมู่สุดท้าย
อ่า สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่ สีแดงสีเหลืองเลิกขุ่นเคืองกันได้แล้ว
รักพ่ออย่าทะเลาะกับแม่นะครับ
อ่า อ่า สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
โอ้นี่ครับ ฉบับกระเป๋าก็สวยงามนะครับ
สวยมากเลยนะคะ หมู่สิบเอ็ดสีน้ำเงิน เบิ่งนักกีฬาเป็นหยังมีแต่คนเคยไปเลี้ยงงัวทั้งนั้นเลย <laughs> ปื้นปื้น
แนวหลังก็ได้ดอก
สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
แนวมาคนทางหลังสุดสิ นักกีฬาก็จะเข้าหน่วยของตัวเองแล้วครับต่อไปก็จะเริ่มทำการแข่งขันนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
หรือว่ามีการแสดง ก่อนใช่ไหมอาจารย์ธัญรัตน์มีการแสดงอยู่ ครับก็ ต้องขอบคุณนักกีฬาทุกๆสีนะครับ
อ่า
ทุกๆหมู่เดินเข้า สถานที่ตั้งของตนเองนะครับ
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
ลำดับต่อไปก็คงจะเป็นการมอบ